ตอนนี้นะครับเราอยู่เดอะวันรัชดา
เดี๋ยววันรัชดา
นะเป็นตลาดเรียกว่าตลาดนัดไหมพี่
ก็เป็นตลาดนัดด้วยเป็นร้านอาหารด้วยเป็นโซนใหม่เลยอยู่รัชดา
restaurant ก็มี
มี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  restaurant ด้วย
อ่ามีมีมีหลายโซนนะครับผมนั่งดื่มนั่งชิลก็มี
อยู่นี่แหละ
อ่าอีกตัวหนึ่งแบบว่าไม่ดื่มไม่ชิลก็มี
มี
เดินจับจ่ายใช้สอยสินค้ากลับบ้านก็มี
ก็มีเป็นตลาดนัด
แต่วันนี้เราจะมานั่งกินนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำเขาบอกว่าร้านของน้องแม็กไง ร้านใหม่ไม่ใช่ร้านเดิม
อ๋ออีกอันนึงเหรอ
อันนี้คือชื่อ
แม็กที่หล่อๆนะ
หน้าตาคล้ายหนูอะ
อ่าซักกันเถอะ
อ้าว นี่ไงนี่ไงนั่งหล่อๆอยู่นี่ไงเฮ
เอ้า
สวัสดีครับ
้ย
สวัสดีครับพี่พี่โอ
แม็กสวัส้ดีครับ
น้องน้องน้องมารอพี่
โอ้นั่งเหมือนเตรียมเลยอ่ะ
พี่กลางซอยนะ
เราไม่ได้เตรียม
ไม่
เรา
ใจให้น้อง
รู้เลย
ไม่ได้เตรียม
นั่งรอ
อ๋อเราไม่ได้เตรียมแต่น้อง
เออ
เราบอกเขาว่าเดี๋ยวเรา
นั่งรอ
น้องนั่งรอ
มาไงรถจะติดหน่อยขอโทษที
น้องน้องรอเอ็นรอเอ็นพวกพี่อยู่
โอเคโอเค
อ๋อรอเอ็นอ๋อ entertain
เออรอเอ็นรอ
อ่
entertain
เอ็นรอเอ็นประเทน
า เล้งมังกรพี่อ๊อ
ใช่วันนี้จะพาพี่พี่ไปดูมังกร
เอ้ย
เอ้ยอยากดูมังกรพังงาดเปล่า
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ต้องไปดูแล้วล่ะมังกรพังงาด
ไปดีกว่า
ฮะ เอาไปไปเจอ
มังกรพังงาดแต่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะแด
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เริ่มเลยเหรอ
ไม่มันน่ากินคือเข้าใจว่าคือเราดูในอินสตาแกรมเขาแล้วเรามีความรู้สึกเราอยากกินเนี่ยมันมีมามันมีเส้นบะหมี่
ครับ อ่า
อ่า
สำเร็จรูปมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่
พี่
มีไข่อยู่
า
อ๊อครับ
ตรงกลาง
กินตีนไหม
เฮ้ยคุณโก้คุณหยาบคายนะคุณพูดจากับผมอย่างนี้ได้ไง
กินตีนกินตีนไก่ไหม
คุณเลือกมันอย่างนี้เลย
อ๋อ
อะไรเนี่ยไม่เคยมองน้องดีตลอดพี่อะ
ใช
อ่ะเดี๋ยวพี่แม็กแนะนำหน่อยมันอะไรคืออะไรบ้าง
่ ได้ครับพี่ได้ครับพี่นี่ก็คือเป็นซูเปอร์ตีนไก่ครับผมก็แซ่บๆแล้วก็ไข่ตุ๋นมาแบบว่าคอลลาเจนแบบว่าหืมทะลัก
เฮ้ยมีไข่ตุ๋นด้วยเหรอ
ฮะไก่แ
เดี๋ยวลองลอง
อ๋อ
ล้วตุ๋น
ดูว่า
ไก่ตุ๋นอ๋อ
ไก่ตุ๋นอ่านะครับผมแล้วก็นี่ก็คือพระเอกของเราคือซูเปอร์เล้งไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับผม
อันเนี้ย
อันนี้ เอ็กซ์ แอล เหรอ
ใช่คือเราเราจะเน้นว่าเน้นเนื้อไม่เน้นกระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเราจะหนา
เราดูในนี่เว้ยเราดูในออนไลน์ของร้านอ่ะ
ๆครับ
ที่ทำข้อมูลมามันจะเป็นตัวอันเนี้ยแล้วก็เขาเอาน้ำไอ้เนี้ยพี่โก้น้ำที่มีพริกเขียวๆราดลงมา
อ่าน้ำซูเปอร์น้ำซูเปอร์ครับพี่
โหน้ำลายแตกเลยอ่ะ
ครับ
ประเด็นเนี่ยเราเคยสงสัยคนคนกินไหมลูกค้า
ครับ
ยังไงฮะ
ซุปเปอร์เนี่ย ถ้าเย็นๆเนี่ยก็ไม่กินเพราะไม่อร่อยใช่ไหมต้อง
อ่า เดี๋ยวน้องลี
เออ
บอกว่าขอร้อนๆ
ให้นิดนึง ใช่
เออ
แต่พอตักร้อนๆเนี่ยก็ไม่ได้ต้องรอเย็น
<laughs>
พี่แม็กทำไมถึงมาทำร้านนี้อีกอ่ะ
เออ
มันมันเป็นเป็นความสนุกแหละเพราะว่าตรงนี้มันเป็น feel เขาเรียกว่า street มีความเป็นแบบตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นของที่เราอยากจะจะอยากจะบอกว่า
อ่าอ่า
product ที่เลือกมาเนี่ยเป็นแบบมีความแบบว่าสนุกกินกันแบบว่ากินง่ายตัดสินใจซื้อง่าย
เออ
นี่ไม่ได้ซับซ้อน
ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนครับผม
ถูกป่ะ แล้วมันเหมาะกับบรรยากาศเย็นๆแบบทำงานเลิกงานแล้ว
ใช
แล้วไม่รู้ไปไห่นเนี่ย
แล้วก็สินค้ายอดฮิตคือคือคือซุปเปอร์เล้งนี่แหละคือที่ต่างชาติชอบมาก
แน่นอน
ทีนี้เอาเราเอาความรู้เรื่องเล้งอะไรพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
อ๋อขโมยเข้ามาครับผม
เอาจริงๆเอาจริงๆเพื่อนๆทำกันอย่างนี้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อน ใช่ใช่ครับก็คือว่าแบรนด์เล้งมังกรเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราสร้างกันร่วมกันกับหมูติดฟันซึ่งหมูติดฟันที่แบบว่าเขามีมีสูตรของการทำหมูทอดที่ดี
เออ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 
ละเอียดละเอียดมากเลยในการทำหรือว่าแม้กระทั่งเล้งเนี่ยครับเราก็เลยสร้างแบรนด์สำหรับ ตลาดนัดขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
คือถ้าเราสังเกตแบบที่พี่โก้บอกครับเล้งฝั่งบ้านเนี้ยก็จะเป็นแบบมีเนื้อเยอะนะคือปกติเราจะพอพูดคำว่าเล้งก็จะเจอแต่กระดูกเลย
อ่า ครับผม ใช่ใช่ครับเราเน้น ไอ้นี่เดี๋ยวน้องน้องนี่เลยคีบเล้งให้พี่ๆกินกันเราไม่เน้นว่าจะต้องแบบว่าใช้มือแคะนะแค่ตะเกียบ
ได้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 
แค่ตะเกียบแซะเนี่ยก็เนื้อหลุดแล้ว
นี่
อืม
อันนี้เราบอกก่อนนะคุณผู้ชมวันนี้เราเดินทางมาหาน้องแม็กในช่วงบ่ายๆเงี้ยเราขออนุญาตพิเศษเพราะตรงนี้มันยังไม่เปิดนะเ
นี่นะครับโทษนะครับพี่ออฟ
แล้วบอกเขาได้ไหมว่ามันมันคือแถวไหน
ขาจะเปิดเย็นๆก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงย่านรัชดาอยู่หลังเอสพนาดอันนี้คือตลาดเรียกว่าเดอะวันรัชดานะจากป้ายเนี่ยฮะแล้วก็เดินเข้ามาเลยอยู่ในโซนหลังเกือบจะหลังสุดแล้วก็ชื่อร้านเขาเดี๋ยวคุณไปหาได้เลยนะชื่อว่าเนี่ยเล้งมังกรเนี่ยครับคุณผู้ชมหน้าตาร้านจะเป็นลักษณะแบบนี้อาหารก็จะเป็นสตรีทฟู้ดเร็วๆแบบนี้ลอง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 
ครับ จีนๆหน่อยจีนๆหน่อย อืม
นะ
อ่ะ
เฮ้ยดี
เดี๋ยวจะลองตัวอย่างนี่อะไร
อันนี้คือเมนู ยำคอหมูทอด
ไอ้อันนี้อะไรอ่ะเนื้อเหรอหมู
ครับ
อันนี้คือหมูทอดพริกไทยดำเราจะทอดใหม่ทุกจานให้ลูกค้าเลย
หมูคุณเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะ
ออเดอร์ต่อออเดอร์นะ
พอเป็นหมูทอดอะไรพวกนี้ส่งมาเลยพอยำมาอย่างนั้นคุณเอาไป
ส่งมาเลย
ไอ้พี่ก็มียำไม่ใช่เหรอมีป่ะ
นี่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 
พี่ก็มี
ไม่เป็นไร
พี่โก้กินแบบนี้
พี่โก้ลองอันนี้ให้หน่อยเพราะนี่มันมีปลาร้าไง
หมู คอหมูทอดเราทอดมาใหม่แล้วเราคลุกนี่น้ำปลาร้าให้มันนัวนัวนัวๆอย่างนี้
นี่นะ คลุกน้ำอ่า ของพี่นี่นะต้องมีหอมแขกใส่ด้วยนี่ต้องมีหอมแขก
อ่าได้เอาหอมแขกให้พี่ออด้วย
พี่ใส่สมุนไพร
โดยปกติร้านแบบนี้จะเปิดตอนประมาณห้าโมงเย็นนะ
นี่ครับ นี่ครับ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
คือถ้าถ้าจะมาเล้งมังกรนะคุณผู้ชมครับที่อยู่ในเดอะวันรัชดาเนี่ยของแม็กเนี่ยก็คือร้านเปิดห้าโมงเย็นนะก็มาได้เลยแล้วก็มานั่งเงี้ยเขาจะมีสองชั้นนะฮะ
ครับ ครับผม
มีชั้นล่างแบบนี้ก็นั่งสบายๆด้านหน้ากับ
ใช่ชั้นบน
ชั้นบน หรือจะมาชั้นรักเธอก็ได้นะครับเฮ้ยพี่โก้เป็นยังไงรสชาติเป็นไง
อันนั้น ครับผม
บอกเลยว่ารสชาตินัวมาก
โอเค
มีอันนั้นคือหมูอะไรนะหมูทอดกับน้ำปลาร้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเป็นเป็นยำเป็นยำ
เป็นยำ
ครับผมครับผมอันนี้คือไข่ตุ๋นหม้อไฟทะลักครับผม
ไข่ตุ๋นเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โชว์กล้ามว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่
โชว์กล้าม
มันร้อนมันร้อน
ร้อนร้อน
อ๋อร้อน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 
เริ่มมันร้อน
โอ้ดูไข่ตุ๋นหม้อไฟที่แม็กบอกดิ
ครับผม ใช่ครับ
ดู
เอา
ผม
หน้าตาเขานะคุณผู้ชม
พี่อ๋อ
เดี๋ยว
พี่อ๋อพี่อ๋อใส่ให้น้องหน่อย
อันนี้นะ ได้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 
ไข่ขาวๆนัวๆ
ใส่ให้น้องหน่อย โอ้ไข่ขาว
เดี๋ยวนะ
อุ่นๆไข่ขาว
ด้วย
อุ้ยนี่ไข่ตุ๋นดูดิ
เออ
โอ้โหแล้วหมูยอเขามาแน่นๆเลยอะ
เออหมูยอด้วยหมูยอด้วย
ใช่ใช่หมูยอเป็นเป็นหมูยอ homemade ของทางทางร้านเราครับผมอ่า
เหรอ นี่เอากุ้งไหมพี่โก้
กินหมดแหละพอแล้วพี่หนูไม่ได้ให้หนูห่อกลับบ้านด้วยนะตักเยอะขนาดนั้น
นี่ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่แม็กแล้วพอมาทำแบบเนี้ยเรามีเวลามาดูแลมาเจอลูกค้า
ครับพี่ ครับผม กลายเป็นว่า
ตอนนี้ธุรกิจแม็กเยอะไปหมดเลยนะเท่าที่เราเห็นน่ะ
ครับพี่แต่ว่าร้านนี้มันเป็นร้าน baby อยู่กำลังเพิ่งเพิ่งสร้างเพราะจะให้เวลาเขาเยอะหน่อยเหมือนเหมือนเด็กที่ต้องค่อยค่อยๆดูแลเขาเนี่ยครับตอนนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เหมือนเปิดตลาดใหม่เลยพี่แบบว่าทำทำอาหารแนวแบบว่ากินง่ายขายคล่องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทีนี้มาถึงอันสุดท้ายที่อยู่หน้าอ๋อเลยอันนี้มันเป็นเส้น
ครับผม
เป็นเหมือนเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมีไข่อยู่ตรงกลาง
อืม ใช่ใช่ครับผมผมอันนี้คือ
โอ้ยน่ากินว่ะ
มาม่าต้มยำเล้งทะลักครับผม
อ่า
โอ้โห
เป็น
เป็นบะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ได้ครับพี่
เดี๋ยวก็มีตรงกลางเนี่ยดูดิเขาเป็นไข่เงี้ย
ใช่ทะลักทุกอย่างไข่ก็ทะลักมีหมูกรอบให้ด้วย
โอ้ โห กว่าจะออกเป็นเมนูพวกนี้
ครับผม
เทสกันอยู่นานไหม
อย่างเมนูนี้ก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมในการลองทดลองทำแล้วก็ใส่วัตถุดิบ
ไม่แต่ว่าสูตรอันนี้เราเป็นแบบคิดเองขึ้นมาเองเงี้ยเหรอ
ก็คือก็คือเราจะมีน้ำกลางของเราอยู่แล้วเป็นเป็นตัวตั้งต้นในการทำซุปทุกอย่างของเราเลยแล้วก็เราแตกไปทำทั้งกะเพราเอยไม่ว่าจะเป็นยำเอยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกต้มหม้อไฟเนี่ยเราจะมีน้ำกลางในการเป็นตัวเริ่มต้น
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อ่า
โอ้โห
เนี่ยครับผม ร้อน
ร้อน
<laughs> ร้อนร้อนโอเค
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อ่า
คืออันเนี้ยมันจะเป็นรสต้มยำเลยนะแต่เป็นต้มยำแบบต้มยำแบบเปรี้ยวคุณผู้ชมเหมือนเรากินกินแบบเป็นถ้วยอ่ะมันเป็นรสต้มยำแบบนั้นแล้วก็มี
อ่า นะฮะ
ตัวเส้นมันจะนุ่มๆหน่อยนะ
ใช
มันจะไม่แข็งและดูดน้ำมากแล้วก็ทีนี้อยู่กับการที่กินคู่กับพวก
่ อืมแล้ว กินตัด
หมูยอกินหมูกรอบหมูสับอะไรเงี้ยแล้วก็ตามด้วยเล้ง
หมูกรอบ ใช่ครับผม
วันนี้พอมาทำร้านนี้ชอบไหมพี่แม็ก
ชอบไหมเหรอผมว่ามันสนุกอะ
เพราะ feel feel อันนู้นมันเป็นอะไรนะหมูย่างเป็นเนื้อย่างมันแบบ
เนื้อย่างอ่า
พรีเมียมอย่างแรงเลย
ใช่ครับ
พอนี้มันลงมาเป็น street เป็นถนนเป็นอาหารแบบข้างทางเลย
เชื่อไหมว่าผมหลายครั้งมากที่ผมเดินเสิร์ฟเอง ผมเอาหม้อไฟเนี่ยเดินถือขึ้นไปเลยแล้วก็จุดให้ลูกค้าผมชอบในการ feeling ในการแบบจุดเตาเตาให้ลูกค้าเนี่ยแล้วจุดให้เดือดให้แรงก่อนเลยจนมันปุดๆแล้วบอกลูกค้าว่าค่อยหรี่ไฟนะครับว่าเดี๋ยวน้ำซุปมันข้นไป
อ่าอ่า
ชอบ feel นี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็บางทีเราก็เดินมาหรี่ให้ลูกค้าด้วยแล้วคอยดูแลดูว่าน้ำยำเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า ลูกค้ามีขอเบอร์โทรขออะไรอย่างงี้ไหม
ชอบ เอาผมผมขอลูกค้าซะเอง นี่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 
วางแผนจะมีสาขาต่อไปไหมอย่างนี้
หมูพริกไทยดำครับผม เล็งว่าอยากจะไปเปิดตามย่านต่างชาติทั้งหลายครับผมอันนี้จะเจาะตลาดต่างชาติเลย
อ๋อก็คือตลาดแบบคล้ายๆตลาดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ feel
คือวันนี้เราถ่ายทำกันเนี่ยในวันนี้ก็คือโควิดมันค่อนข้างห่างขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีการรายงานผลแล้วนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เราไม่ได้ใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็จะมีช่วงที่ทานสามารถเปิดได้หมดแล้วสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่าเวลาคุณมารัชดาในช่วงวันช่วงเย็นๆเงี้ยครับห้าโมงเย็นถ้าแบบ
ใช่ อากาศปลอดโปร่งเลยเนาะ
สบายๆนะมันก็มีที่จอดรถอยู่ตรงนี้ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันแล้วก็จอดรถเสร็จก็เดินมาทานได้เลยแต่ว่าร้านหนึ่งวันนี้ที่ตั้งใจมาคือเล้งตัวนี้
ใช่ครับ ครับ เล้งมังกรเหรอ
มันจะเป็นมันจะเป็นเล้งที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีตัวชิ้นเนื้อที่หนามากแล้วก็
ใช่
มีตัวพริกอะความถ้าคนที่ชอบความหอมของพริกนะคือความเขียวแล้วก็กลิ่นน้ำมันของพริกอะก็จะเป็นอันนี้เลยื
อ มใช่แล้วก็พริกเราเน้นๆเป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นอ่าพริกขี้หนูอย่างเดียวเลยในการราดในการทำครับผม
เออ
จะบอกนะ
ครับผม
คุณผู้ชมคุณค่าที่คุณคู่ควรมาก
อันนี้ชอบจริง
ผม
จริง
ชอบจริง
ผมไม่เห็น
แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่
ผมไม่เห็นคุณมุกออนได้จากไอ้หมูทอดปลาร้านั้นเลยอะ
อ่า เออ
นัวมาก
มันเป็นไงนัวไปถึงมันเค็มอร่อยหรือมันยังไงพี่โก้อาจารย์
ใช่ยำคอหมูทอดยำคอหมูทอดน้ำปลาร้าเรา
อันนี้อันนี้นะจบเลย
อันนี้ผมผมตักตักเล้งเพิ่มให้พี่ออสดีกว่าถ้าอย่างนั้น
แล้วเราเราจะเห็นแม็กเล่นละครเล่นอะไรอีกไหม
ตอนนี้มีถ่ายทำอยู่สองเรื่องครับพี่ก็มีเป็นละครย้อนยุคชื่อเรื่องทาตรีกับนรสิงห์นรสิงห์นี่คือแอคชั่นเลย
เรื่อง
เอ อาร์ นี่คือต่อยตีอย่างเดียวเลย
ก็เป็นนรสิงห์กับอะไรนะอีกอันหนึ่ง
นรสิงห์แต่ก็ต้องต้องต้องฟิตพร้อมไว้อะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณครับพี่แม็กขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละวันนี้ผมว่าแม็กลงตัว หลายๆอย่างที่แบบทำมาแล้วดูเขา happy
ถือว่า อย่างหนึ่งที่ที่คุณผู้ชมอยากจะให้โอกาสกับน้องแม็กก็คือลองมาชิมลองมาชิมก่อนไข่ตุ๋น
ครับผม
พี่ว่าถามว่าอร่อยไหมพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินของจืด
อ๋อโอเคโอเค
พี่จะเป็นคนแบบสาย dark ๆหน่อย
อ๋อต้องต้องแซ่บๆหน่อยใช่ไหม
เออนี่ยำหมูกรอบใช่ไหมนี่หมูย่างหมูกรอบ
อ่ายำคอหมูทอดครับผม
ยำคอหมูทอดแซ่บต้มตีนไก่นะฮะ
อ่าซุปเปอร์
อ่า
อร่อย
ตีนไก่ครับผม
นะซุปเปอร์ตีนไก่อร่อย
คือตัวไข่ตุ๋นนะเอาว่าเรื่องไข่ตุ๋นก่อนตัวไข่ตุ๋นนะครับเราหลับตาแล้วลืมไข่ตุ๋นที่เรากินที่บ้านก่อน
ครับ
อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นที่มันจะมีกลิ่นพริกไทยขึ้นมาเต็มๆแล้วก็เครื่องเขาอะฮะเขาสร้างเครื่องที่มันอยู่ข้างหน้าไข่ตุ๋นเนี่ยมาเพื่อให้เราทานคู่กันให้รสสัมผัสมันเป็นอีกแบบถ้า
อืม
ชอบไข่ตุ๋นที่เป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม
ผมว่าโอเคถามว่าเด็กๆทานได้ไหม
มันเหมือนมันเหมือนทรงเครื่องนะเหมือนทรงเครื่อง
เออมันเหมือนทรงเครื่องอะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นพริกไทยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะยังไม่เหมาะถ้าจะพาลูกมากินก็แนะนำต้องบอกครับอะไรอ่ะ
อืม อืมใช่ครับ
โอ้ยกล้องดูเลย
กะเพราไข่ข้น
โอ้ยดูเป็นไงโอ้เป็นไงกะเพราได้อยู่พี่แม็ก
ใช่ไหมแซ่บชัวร์ น้ำนัวๆพี่
แล้วแล้วเนี่ย
ได้พี่ อ่ะ
อาจารย์ลองให้หน่อยผมว่าอันเนี้ยเริ่มจากตรงกลางเลยพี่โก้
จานแบ่งมาหน่อย
อะไรนะพี่คำเดียว มันดูน่ากินนะพี่อ๋อตอนที่เราไปญี่ปุ่นกันนะจำได้ไหมที่ไปกับอาต่อยอ่ะ
เราไปกินกะเพรากันเหรอพี่
มันมันไม่ใช่กะเพราแต่มันเมนูคล้ายแบบนี้แต่เป็นของญี่ปุ่น
เป็นข้าวไข่ข้นเงี้ย
อ่า
แล้วก็ยะลาดเยิ้มๆมาอย่างเงี้ยอ่ะให้พี่อ๋อเลย
ใช่ใช่
อาจารย์บอกครับต่ออาจารย์ผมเลย
เราต้องต้องตั้งใจทำให้มันเป็นฟิวชั่นครับพี่มีความเป็นแบบว่าเหมือนหน้าไข่ข้น ข้าวด้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับแล้วก็ราดด้วยกะเพราราดอะไรอย่างนี้
เราจะบอกว่ามันจะเป็นอาหารจานเดียวมันก็ไม่ใช่นะเพราะจานมันใหญ่มากมันไม่ควรจะกินคนเดียวได้อะมันควรจะเป็นจานแบบทูแชร์หมดเพราะฉะนั้นเวลามาครับก็สั่งแล้วก็
อืม อืม
เอาช้อนกันแล้วก็ตักกินไปด้วยกันเหมือนกินกับข้าวแหละในบรรยากาศสบายๆแบบนี้ชั้นสองก็นั่งได้วันนี้เรามาหาน้องแม็กกับร้านนี้ครับชื่อว่า
ครับผม ครับพี่
เล้งมังกรนะอยู่ในเดอะวันรัชดาแล้วก็อยู่ด้านหลังเอสพนาดเลยเข้ามาก็จอดรถสบายๆอยู่ในโซนเกือบหลังสุดเลยหอมกะเพรามาก
เฮ้ย เออนะเป็นฟิวชั่นพุทธที่แบบว่าอืม
เฮ้ย work
ลงตัว
เราเน้นความแบบความง่ายของอาหารในในที่เนี่ยครับผมแล้วก็เผื่อให้ต่างชาติเขามากินด้วยเนาะอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเราด้วยเป็นการแนะนำอาหารไทยเราอย่างเงี้ยครับผม
จริง
ตอนนี้เราก็รอแค่เราเปิดรอนักท่องเที่ยวเข้ามาย่านนี้เพราะย่านนี้จะเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวสูงมาก
อืม อืม
ถูกไหมครับก็รอเต็มๆอะไรอีกอะ
ไม่จบใช่ไหมไม่จบ
โหนี่พี่อ้วนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ มีแขกมาเยือนเราต้องเลี้ยงดูปูเสือนะครับผมอันนี้คือข้าวผัดหยางโจว
เฮ้ย
เอามา พี่ก็กินทุกจานเลยอย่างอย่างอย่างโจ้เหรอ
นี่ข้าวผัด ข้าวผัดหยางโจวอ่า
อันนั้นข้าวผัดหยางโจตอนนี้หยางตายแล้วเนี่ยโอ้โหกินทั้งวันเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเค
ไหนอะ
ส่วนอันนี้คือ
อันนี้ไม่มันน่าไม่น่าเผ็ดแน่เลยอันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดพี่อยากได้เผ็ดๆรอเลยยังไง
เปล่าเปล่าเปล่า
อืม
อันนี้อาหารเด็กโอเค
ส่วนอันนี้ที่พี่พี่พี่โก้กำลังกินก็คือไก่ทอดเป่าฮื้อเนาะแล้วก็อันนี้คือหมูน้ำตาตกคือกินแล้วคือน้ำตาตกเลยอร่อยมาก
จริงป่ะ
<laughs>
เอาข้าวผัดหยางโจก่อนนะ
เออ เออ
อันนี้เหมาะกับเด็ก
อืม
ตัวเม็ดข้าวมันเป็นเม็ดข้าวที่มีความแข็งและผัดและร่วนนะคุณผู้ชมครับตอนผัดอ่ะมันจะเด้งเด้งนิดนึง
อืม อ่ะฮะ
ความหอมของกระทะยังไม่เข้านะแต่ว่าไข่ที่ผัดลงไปอ่ะมันเกาะอยู่กับตัวเม็ดข้าวทั้งหมดเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะกลมกล่อม
อืม
ตั้งใจมาเพื่อให้ข้าวเนี่ยเบรกไว้อารมณ์ประมาณนี้แล้วเจอกับรสชาติของหมู
อืม
รสชาติของกุนเชียงรสชาติของกุ้งพอในหนึ่งคำเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีรสสัมผัสที่รสชาติกลมกล่อมลองดู
ครับ
ผมแนะนำให้เปิดด้วยข้าวผัดหยางโจวแล้วค่อยๆไล่ความเผ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ
ไล่ความเผ็ดใช่ไหมครับผมอืม
มันถึงจะแบบมีความสุขมากๆ
ตอนนี้เราเริ่มเพิ่มลายข้าวผัดเพราะว่าอยากให้กินกันกับเล้งนี่แหละครับผม
อืมอืม
เออเป็นเป็นกินข้าวผัดกับเล้ง
อ๋อก็คือโดยโดยหลักของแม็กบอกว่า
เป็นการตัดรสกัน
ตั้งใจอันแรกก็คือเป็นอันนี้เลยแหละ
ใช่ตัวตัวสตาร์ทของการที่คนมานั่งกินคือเขาจะสั่งเล้งกันอยู่แล้วมากันเป็นคู่ก็สั่งเล้งไซส์ M มา สามสี่ คนใส่ X สั่ง เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ยหรือว่าหรือมากัน
เออ
เจ็ดแปด คนสั่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับผม
มีใหญ่กว่านี้เหรอ
นี่คือใช่ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
ก่อนกินถามมาก่อนนะว่าไซส์อะไร
ใช่ใช่เราให้เน้นๆครับผม
ใช่ใช่ บอกตรงว่า ก็แนะนำได้ไม่อายใครนะครับกับอ่าหนูชอบอันนี้
ไม่ใคร
ชอบยำใช่ไหมยำคอหมูทอด
ชอบยำชอบซุปเปอร์
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เล้ง
อ่าเล้งครับผม
นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นพี่ก็กินมันก็อร่อยนะแต่ถามว่าอะไรที่แบบว่าถ้านึกถึงร้านเนี้ย
แล้วแล้วอ่าแล้วนำมาก่อนเลย
อ่าร้านเล้งมังกรแนะนำนี่ลาบกับเนี่ยสามอย่างเนี่ยนี่นี่นี่
อ่าโอเคขอบคุณมากครับผมนี่ก็เป็นเป็นเมนูใหม่ของเราเหมือนกัน
อร่อย ครับ เนาะ
ซุปเปอร์ตีนไก่เพิ่งเริ่มขายเอง
ฝากครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่น้องแม็กเขาตั้งใจทำแหละเราเห็นจากคุณภาพของอาหารแล้วครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยืนอยู่นี่แน่นเลยนะ
ครับผม ครับ ครับผม
<laughs> ก็เป็นคุณภาพของอาหารแล้วเราก็เห็น
<laughs> ครับ
คนทั้งหมดทำงาน
อืม
สบายๆในย่านรัชดานะที่เดอะวันรัชดาข้างหลังเนี่ยครับอันนี้คือเล้งมังกรของน้องแม็ก
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับล็อก บี สี่สิบห้า ครับผม
เออติดป้ายหน่อยดิ
อ่า บี สี่ ติดป้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นป้ายเลยล็อก บีสี่สิบห้านะครับแล้วก็เป็นเป็นทางเดินซ้ายสุดต้นปาล์มใหญ่
บีสี่ห้า
อืม
อ่าจำไว้อย่างนี้ก็ได้ครับผม
มีจะทำอะไรอีกไหม
มีเร็วๆนี้เดี๋ยวมาฝากเดี๋ยวมาฝากเยี่ยมๆมองๆ
ว้า วโอ
เป็นเนื้อย่างสายพันธุ์ใหม่
้
อืม
เออเออเออ
เน้นความแซ่บเน้นความแซ่บ
เออ ผมว่าบ่ายวันนี้มีความสุขนะคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณน้องแม็ก
ครับผม
อ่ะ
ด้วยขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
มาก
มากครับก่อน
ครับผม
ฝาก
อื่นก่อนที่เราจะจบกันบ่ายนี้นะครับผมขอฝากไว้หน่อยนะครับมี
ครับผม
ฮะ
ช่องทางการติดต่อก็จะเป็น Facebook Instagram ไลน์ ไฮไฟ
ให้ไปไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> ไฮไฟเลยเหรอพี่ วินเทจมาก
Facebook นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าจะเป็นอะไร TikTok Instagram อะไรมีถ้าขึ้นได้หมดเลยเบอร์โทรเบอร์โทรใครอยากจะมาหรือโทรถามหรือจะเข้าไปดูรีวิว
อ๋อ ครับผม
ที่อยู่หน้าจอ
ขึ้นหมดเลยครับเราขึ้นให้เลยครับ
อ่ะ
เฮ้ยมันต้องจองไหมแม็กถามก่อน
ผมตรงนี้
เออ
อ่าไม่แน่นะออก Today Show ไปเนี่ยใช่ไหม
ไม่ดิมันก็นิดหน่อยแหละคุณผู้ชมก็คือโทรมาเช็คกันก่อนแหละครับผมว่า
เออ ครับผม
ส่วนหนึ่งอะวัตถุดิบอะเขามีพออยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าอยากสบายๆเพราะโต๊ะข้างบนมันก็มีในปริมาณที่จำกัด
ครับผม ใช่ใช่
ถ้ามาแล้วจองไว้ก่อน reserve ไว้ก่อนมันก็โอเค
ต้องจองไว้ก่อน
ก็จะได้สบายๆแนะนำให้มาแต่ห้าโมงนะ
ครับ
บางคนมันยังสบายๆนั่งสบายๆเพราะว่ายิ่งมืดยิ่งค่ำมันก็จะยิ่งคนเยอะมันก็สนุกมากยิ่งขึ้นโอเคบ่ายวันนี้มีความสุขครับ
ครับผม
ดูเสร็จออกมากินได้เลยนะเล้งมังกรนะ
อ่
ครับ
อยู่ตรงเดอะวันรัชดานี่เองขอบคุณแม็กครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับลาไปก่อนสวัสัดีครับ
า ครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่ ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับผม
มาต่อนะต่อนะ
จัดมาจัดมาจัดมา
โอ้โห